อากาศเดือนนี้ก็ร้อนเป็นอย่างมากนะครับ วันนี้บุรีรัมย์ซัพพลายเราเลยพามารีวิวแอร์มิตซูบิชิของแท้ต้องมิตซูบิชิมิสเตอร์สลิมคุณภาพระดับญี่ปุ่น ซึ่งรุ่นที่เราจะมารีวิววันนี้คือรุ่น MSY KX มีจุดเด่นมากมายหลายประเด็น จะมีตัวไหนบ้างดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ซึ่งขนาดรุ่นนี้ก็จะมีตั้งแต่ 9,000 จนถึง 24,000 BTU จุดเด่นแรกของ Mitsubishi คือเรื่องลมแรง ส่งลมไกลได้มากถึงสุด 8 เมตร เย็นฉ่ำทั่วห้อง บางคนก็กังวลว่าลมแรงแล้วจะเสียงดังไหมครับ ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ของเขานี่เรียกว่าเสียงเงียบมาก นอนสบาย ส่วนฟิลเตอร์ตัวนี้ก็มีการออกแบบใหม่หมด ให้ถอดล้างออกง่าย ไม่ต้องถอดหน้ากากแอร์ออกแค่กดคลิกแล้วก็เอาออกมาเลย และที่สำคัญบุรีรัมย์ซัพพลายตอนนี้จัดโปรมั่งมีรับตรุษจีน ลดเพิ่มเติม 2,500 บาท แถมฟรีรางครอบท่ออีกมูลค่า 1,600 บาท และยังติดตั้งฟรีอีกด้วย ใครมาซื้อก็มีสิทธิ์จับเซียมซีได้ของรางวัลตามนี้เลย หรือจะมีโอกาสได้รับอั่งเปามูลค่า 500 บาทกลับบ้านก็เป็นได้ ใครอยากรู้ว่ามีรุ่นไหนร่วมรายการอยู่บ้างก็คลิกไปที่ www.buriramsupply.com ภายในเว็บเราก็มีสินค้าให้เลือกมากมาย ใครอยากรู้ว่าตอนนี้จัดโปรโมชั่นแบบไหนอยู่ก็คลิกไปที่โปรโมชั่น และดูรายละเอียดโปรโมชั่นได้เลย หากอยากได้ตัวไหนสนใจตัวไหนก็ทักแอดมินได้เลยนะครับ ภายในเว็บเรามีสินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นแอร์ เครื่องซักผ้า ตู้เย็น พัดลม ทีวี เครื่องปรับอากาศหม้อหุงข้าว มีบริการจัดส่งด้วยนะครับช็อปสะดวกปลอดภัยราคาคุ้มได้ของแท้1,000,000%ต้องที่บุรีรัมย์ซัพพลาย คิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าคิดถึงบุรีรัมย์ซัพพลาย